คุณนายก็ลองไป
ได้ค่ะ
อันนี้สำคัญ
ใช้ดู
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะแจกให้ค่ะ
มากเลยนะ
อันนี้ก็ทัดรัดเล็กดีนะคะ
ค่ะ
ใช้ใช้สะดวกใช่ไหมคะ
ก็
ก็มันต่ำกว่า
ใช่
เก้าสิบแสดงว่าปอดมีปัญหา
คุณนายแม่มีหรือยังคะ
มีค่ะเพิ่งซื้อไว้แจกเป็นถุง
อ๋อ อ๋อจ้ะ
ให้หมดแล้ว พอดีได้ของท่านมาเสริมคือตอนนั้นจัดได้แค่
คือใช้แบตเตอรี่แบบสูงมากเลย
ครับ
ซอสะเนี่ยถ้าลองขอนิ้ว
ลองค่ะเดี๋ยวชี้นิ้วนะคะ
ไปคนละคันหรือว่าเราไปนี่ก่อน
ตัดตัดตัด
ของหนูก็เอาไว้บน
คนละ
เดี๋ยวผมมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
มันมืดมันแดดแรง
มืดไป
แปด
ตอนนี้หัวใจเต้นเจ็ดสิบ ค่าออกซิเจนเก้าสิบแปดครับ
โอ้ยินดีครับแล้วก็ยังยืนยันว่าในนามของหอการค้าถ้ามีอะไรที่จะช่วยคนสุรินทร์พวกเราก็ยินดี
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็พยายามกระจายกันไปในสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ได้
ซึ่งเรามองว่าพวกนี้เขาคือเขาเขาเขาน่าจะยากพี่
ค่ะใช่
แล้วต่อไปเราก็จะไปช่วยพวกโรงพยาบาลสนามพวกเตียงสนามเพิ่มให้มันครบ
อืมโอ้สาธุ
นะครับ ไปอีกหนึ่งโครงการที่เป็นโครงการของโคสุรินทร์ไม่ทิ้งกันโดยภาคเอกชนนะครับโดยที่โรงเรียนบรรณินุกูลเนี่ยมีส่วนร่วมว่าณวันนี้เนี่ยการปิดเรียนมันก็มีผลกระทบกับเด็กนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้โรงเรียนบรรณินุกูลเนี่ยมีบุคลากรตั้งเป็นร้อยคนแต่เขาทำงานแบบ work from home บ้างมาทำงานที่โรงเรียนบ้างดังนั้นมีแม่บ้านเนี่ยก็มาทำทุกทีทำทำอาหารเลี้ยงเด็กนักเรียนอยู่แล้วเป็นพันคนอยู่แล้วณวันนี้ก็เลยนักเรียนไม่ได้มาก็เลยถือโอกาสมาช่วยกัน ช่วยกันทำข้าวกล่องมาที่โรงพยาบาลสนามซึ่งคาดว่าในตัวของโรงเรียนวัดนิกูลโดยท่านนายกนะฮะสมาคมศิษย์เก่าเนี่ยก็มีอนุมัติว่าเราทำข้าวกล่องมาที่โรงพยาบาลสนามนะครับอุทยานหลวงปู่ดูลเนี่ยอาทิตย์ละสองวันนะครับวันวันอังคารกับวันศุกร์ทุกอาทิตย์เพื่อจะมาช่วยคนสุรินทร์ไม่ทิ้งกันณวันนี้ผู้ป่วยโควิดณตอนนี้โรงพยาบาลสนามมีประมาณสองร้อยกว่าคนดังนั้นเนี่ยการที่เขาทานอาหารได้หลากหลายเขาจะทำให้แข็งแรงมากขึ้นนั่นคือส่วนที่โรงเรียนมานินุกูลได้ช่วยได้นะครับแล้วก็ร่วมกับทางหอการค้าซึ่งเราคิดว่าเอาของอุปโภคบริโภคที่ทางผู้ป่วยมีความจำเป็นต้องใช้มาช่วยกันนะครับยังคิดว่าทุกอย่างที่เราทำไปก็คือว่าคนสุรินทร์ไม่ทิ้งกันณวันนี้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดแล้วครับ
โรงพยาบาลสนามที่นี่นะครับเป็นอุทยานธรรมหลวงปู่ดูลย์อตุโลนะครับ ซึ่งรับผู้ป่วยทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบ คนนะครับ แล้วก็จะรับเฉพาะผู้ป่วยหญิงนะครับ ทั้งหมดนะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้มีคนไข้เข้ามาอยู่แล้วประมาณ สองร้อยสิบ คนนะครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ